สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของความหอม ความหอมคนไทยมักจะใช้น้ำอบน้ำปรุงมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ โดยเริ่มจากคนในวังที่จะนำมาประพรมตัวเพื่อเพิ่มความหอมกรุ่นให้กับร่างกาย ถือว่าเป็นเครื่องประทินโฉมที่มีติดไว้ประจำเรือนเลยก็ว่าได้ครับ และยิ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 น้ำอบน้ำปรุงถือว่าได้รับความนิยมสูงสุด ในแต่ละตำหนักหรือว่าแต่ละเรือนก็จะมีกลิ่นของน้ำอบน้ำปรุงที่มีลักษณะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนครับ การใช้ความหอมให้กับเรือนร่าง จึงถือว่าเป็นการเพิ่มเสริมเสน่ห์อันน่าหลงใหลให้กับคนรอบข้าง และยังช่วยทำให้ผู้ใช้นั้นมีความมั่นใจอีกด้วยครับ จะเห็นได้ว่าการใช้ความหอมนั้นมีการใช้มาตั้งแต่อดีตจวบจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลและอยากจะเปิดใจให้กับความหอมแล้วก็ ผมขอแนะนำสำหรับน้ำหอมจากแบรนด์เซเลซ่าซึ่งเป็นแบรนด์สัญชาติไทยฝีมือคนไทย มีกลิ่นต่างๆให้เลือกมากมายที่ตอบโจทย์ตัวคุณ และยังตอบโจทย์ฟีโรโมนของแต่ละท่านด้วยนะครับ ความหอมที่ดีจะต้องมีจริตที่ตรงกันกับฟีโรโมนของผู้เป็นเจ้าของเรือนกาย นอกเหนือจากกลิ่นกายธรรมชาติแล้ว โลกใบนี้ยังวิวัฒนาการกลิ่นต่างๆให้เหมาะสมกับกลิ่นของแต่ละบุคคลด้วยครับ